ไม่ใสเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความพร่ามัวก็เกิดภาพลวงตาขึ้นมาซ้อนขึ้นมาได้ อันนี้เป็นความเปรียบเทียบนะฮะเป็นความเปรียบเทียบ
ครับครับงั้น งั้น
อืม
เข้าใจแล้วครับครับเข้าใจ
ครับครับ
ขอบขอบขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ เอ่อสวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะฮะคุณเอกสิทธิ์คุณนยานิสาคุณสิงห์ฮิรันนะฮะเชิญ มีข้อ
อ่าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผมเข้าเข้ามาฟังเป็นความรู้หน่อยครับครับครับผม
ครับ เป็นยังไงมั่งคุณนยานิสาวันนี้ทำงานทั้งวันไหมมีโอกาสภาวนาไหม
เอ่อมีมีโอกาสภาวนาช่วงระหว่างวันนิดนึงอะค่ะตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ค่ะเห็นเห็นอาจารย์ เห็นอาจารย์เข้าเร็วกว่าปกติตอนแรกนึกว่าจะเปิดมาจะเจอตอนสักทุ่มครึ่งค่ะเห็นอาจารย์เข้าเร็วก็เลยเข้ามาดูด้วยค่ะอาจารย์เผื่อมีคำถามของเพื่อนๆน่าสนใจไหมคะ
อ๋อ อ๋อครับครับ ก็ถ้ามีอะไรจะพูดคุยอะไรก็เชิญนะครับ เช่นกันนะฮะคุณสิงห์ฮิรันนะครับ ก็ไม่มีอะไรวันนี้เข้ามาใหม่เอ้ยเข้ามาเร็วก็เพราะว่า
ครับอาจารย์
มีเพื่อนสมาชิกมีคำถามนะค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนวันนี้สะดวกก็เลยเข้ามาก่อนเร็ว เชิญนะคุณสิงห์ฮิรันจะกล่าวอะไรเชิญนะ
ครับคือจะแบ่งปันนิดนึงอะครับคือเมื่อเช้าได้มีโอกาสนั่งประมาณเกือบชั่วโมง คือสังเกตตัวเองว่าหลังๆมัน มันจะเกิดความฉันทะครับความพอใจไม่พอใจในอารมณ์ที่นั่งตลอดเวลาเลยครับอาจารย์แล้ว มันจะเหมือนอาจารย์บอกครับเราจะติดกับลมหายใจที่เคยหายใจสบายแล้วทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าให้อยู่กับลมปัจจุบันนะอย่าไปสนใจลมอดีตหรือลมอนาคต พอเรานึกนึกถึงตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็ทิ้งลม ที่ที่เคยทำได้ในอดีตและกังวลเรื่อง เรื่องลมที่จะเป็นในอนาคตไปก็ จดจ่อที่เดิมได้พอทำอย่างนั้นได้นะครับอาจารย์มันเหมือนกลับเข้าสมาธิได้อีกรอบ <laughs> แต่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาครับตั้งแต่เริ่มนั่งจนถึงพักหนึ่งอะครับ จนจนจนจะประคองสมาธิอยู่อยู่ตัวครับอาจารย์เป็นอย่างนั้นครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีใครบอกวิธีแก้ตรงนี้ครับอาจารย์เราก็จะพะวงหา สิ่งที่เราสบายตัวอยู่นั่นนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
อืมนั่นแหละ มันไปเพลิดเพลินไงเพลิดเพลินก็เป็นเหยื่อของตัณหา นันทิลาคสหกตราตัตตตตราพินันทินีเสยทีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาคือเราฟังธรรมจักรไงเราฟังแก่นของพระศาสนาเนี่ย ประโยคเมื่อกี้คือแก่นพระศาสนานะสมรภูมิหลักของพระศาสนานี่คือเมื่อกี้เลยคือหัวใจของอริยสัจ แปลเป็นไทยก็คือ การรวมกันระหว่างนั้นความเพลิดเพลินกับความติดข้องเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของตัณหาซึ่งเป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราฟังอย่างนี้เราก็ผ่านหูไปใช่ไหม แต่เราเวลาภาวนาเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมันคือตัณหาปรากฏ แล้วมันก็ถอยหลังไปมันคือการติดข้องปรากฏแล้วก็ความความเพลิดเพลินปรากฏอยู่ นึกออกไหมแต่พอมามีคนชี้ให้เห็นว่า อ๋อไอความเพลิดเพลินเนี่ยมันต้องวางนะ แล้วให้ ปลูกฉันทะไปที่เหตุนะอย่าไปปลูกฉันทะที่ผล มันเป็นเรื่องของการการตีหลักการอย่างชัดเจนนะ ตีหลักการอย่างชัดเจน ผลก็ต้องชัดเจน เหตุก็ตรง ปัจจัยก็ตรงผลก็ย่อมตรง แค่นั้นเองนะ ทีนี้มันจะมีอาการอาการหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราไปคิดว่าอ๋อพอใจไม่พอใจจิตมันก็จะอาจจะแกว่งนิดนึงตรงที่ว่าเอ้ยมันพอใจไปหมดเลยฮะ มันก็ส่ายทีนี้ นะเพราะฉะนั้น กลับมาที่หน้าที่กลับมาที่หน้าที่ เดี๋ยวมันก็วิ่งไปผลเดี๋ยวมันก็วิ่งไป เหตุเก่าเหตุเก่าก็คืออดีต ก็พยายามดึงกลับมาดึงกลับมาลมปัจจุบันไม่สนใจ ไม่ให้ค่า ปล่อยวางนั่นเอง ดีหรือไม่ดีหรือเฉยๆก็ไม่สน ถ้าใครท่องปฏิสุบาทได้ก็จะเห็นภาพ เวลามันมันมันขึ้นลงในสายปฏิสุบาทเนี่ย อ๋อไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วขอพูดเรื่องนี้ที่เป็นแก่นของพระ